สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงเนาะวันนี้เรามา Random กันเนาะ คุณ พร้อมที่จะรับพลังงานหน้าไพ่ในวันนี้แล้วหรือยังอ่าคุณพร้อมที่จะรับพลังงานหน้าไพ่ในวันนี้แล้วหรือยังเป็นการทำนายโดยรวมนะเออดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เป็นภาพรวมเป็นดวงโดยรวมนะไม่ใช่ดวงของใครคนหนึ่งคนใดนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆเนาะอย่าเครียดอย่าซีเรียสอย่าดราม่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะจ๊ะคุณพร้อมที่จะรับฟังพลังงานที่ไพ่จะบอกคุณแล้วหรือยังในวันนี้ มาดูกันสิถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ยไพ่จะบอกอะไรก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks ให้กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูซึ่งกันและกันโอเคไหม คุณพร้อมแล้วหรือยัง ไพ่กำลังจะบอกอะไรคุณในวันนี้ Strength พลังงานของคนเก่งพลังงานของคน strong พลังงานของคนแข็งแกร่งเนาะพลังงานของคนที่จะสามารถแก้ไขจัดการปัญหาเออไม่ว่าคุณเจออะไรมาคนผ่านร้อนผ่านหนาวคุณผ่านฟ้าผ่านฝนคุณผ่านปัญหามามากมายแต่คุณสามารถจัดการแก้ไขได้ด้วยความเก่งความสามารถด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความฉลาดด้วยความอดทนของคุณนี่สิ่งนี้จะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคเนาะคนเก่งคนมีความสามารถคนฉลาดคนมีความหลักแหลมในสติและปัญญาคนสตรองคนมีของอื้อหือ คนคนฉลาดคนเก่งอ่ะโอ้โหสองถ้วยจ้ารักดีๆเกิดขึ้นกัลยาณมิตรที่ดีเกิดขึ้นคนรอบข้างที่ดีเกิดขึ้นบริวารที่ดีเกิดขึ้นโอ้โห บางคนจะได้คู่ดีได้คนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือบางคนมีบริวารดีบางคนได้หุ้นส่วนดีบางคนมีคนดูแลสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะมิตรภาพความสัมพันธไมตรีที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นเออในจังหวะนี้ในเวนี้ของคุณนะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะไพ่สองถ้วยใบนี้เนาะพลังงานดีจังเลยอะคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยบอกเลยนะเป็นพลังงานที่ดีจังเลยอะบางคนจะเจอแฟนนะและแฟนคนนี้จะเป็นแฟนที่ตามใจคุณมากคุณจะทำอะไรล่ะคุณอยากได้อะไรล่ะเขาจะยอมคุณเขาจะตามใจคุณทุกสิ่งอย่างเลยเห็นไหมอยู่เนี่ยเขาจะยอมคุณอย่างเนี้ยเอออยู่ในกำมือของคุณเลยเนี่ยเออสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นเขาจะหยิบยื่นสิ่งดีให้เกิดขึ้นให้กับคุณนะเออเนาะคุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรนี่เขาจะมอบความรักดีๆให้กับคุณโอ้โห ไพ่ The Sun จ้ะ สามใบพอแล้วมั้ง มันเลิศอยู่นะแม่สามใบนี่ โอ้โห รักใหม่อ่ะ New Energy เลย โอ้โห ใครที่แต่งงานแล้ว ใครมีคู่แล้ว เออ ใครแต่งงานแล้วนี่ ใครไปขอลูกเอาไว้ ใครไปอธิษฐานขอพรให้มีลูกมีบุตรอ่ะ ได้ จะสมหวังนะ ไพ่ The Sun การกำเนิดเกิดใหม่ พลังงานที่ดีที่สุดในไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบ ไพ่ The Sun ขึ้นอันดับที่หนึ่งเลย เป็นพลังงานที่เจิดจรัสประภัสสร พลังงานที่เลิศหรูสแบนแตนปังที่สุดเลย ไพ่ The Sun พลังงานที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะ ใครหยิบ ใครดูดวงแล้วหยิบได้ไพ่ใบเนี้ย คุณเตรียมรับโชค คุณเตรียมมีชื่อเสียง คุณเตรียมประสบความสำเร็จ อ่า นะ เด็กให้โชคเห็นไหม เด็กให้โชค การกำเนิดใหม่ รักใหม่ที่ดี แสงสว่างที่ดี สิ่งที่ดีเกิดขึ้น โอ้โห สามใบเปิดมาปังมาก เออ นะ สามใบเปิดมาปังมาก บอกได้เลย เป็นพลังงานที่เลิศหรู เป็นพลังงานที่อลังการ เป็นพลังงานที่ประสบความสำเร็จ ความรักมานะ คุณจะเจอความรักที่ดี เป็น new energy เลย รักที่แบบเขายอมคุณทุกอย่างอ่ะ เขาตามใจคุณทุกอย่างอ่ะ อยู่ในกำมือของคุณเลย เนาะ คุณอยากได้อะไรล่ะ เขาจะให้ เออ นะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนะ มันเป็นดวงโดยรวมนะ ถ้าคุณบอกว่าไม่เห็นตรงกับหนูเลยแม่ ก็ไม่ใช่ดวงหนู แต่ถ้าใครที่บอกว่า อุ๊ย มันดูไปเรื่อยๆนะ มันเหมือนจะตรงกับดวงเราเลย เออ นั่นแหละ ก็แสดงว่ามันเป็นดวงของเราประมาณนี้นะ เราอย่าไปเหมานะว่าเนี่ยจะต้องตรงกับฉัน จะต้องเป็นของฉันคนเดียว ต้องเป็นดวงของฉัน ไม่ใช่นะจ๊ะ มันเป็นดวงโดยรวมนะ อ่ะ ใครสายโสด สายโสดมีโอกาสพบความรักนะ มีโอกาสพบความรักบอกเลยสำหรับสายโสด อ่า อ่า ราชาไม้ สำเร็จการงานเนาะ การงานประสบความสำเร็จธุรกิจกิจการดีมีโอกาสขยับขยาย อ่า นะ สำหรับงานที่ไม่ใช่ธุรกิจนะ งานบริษัทในองค์กรต่างๆ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เป็นระดับสูง เป็นระดับบน เป็นระดับที่ประสบความสำเร็จเนาะ เออ หุ้นส่วนดีเนาะ การวางแผนอนาคตอันใกล้ การมองการไกล การดูเรื่องราวแห่งอนาคต การวางแผนที่ดีที่คุณ อ่า ได้สร้างได้วางเอาไว้จะประสบความสำเร็จนะ คุณน่ะ เออ ได้วางแผนว่า เออ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย การที่รอคอยแล้วก็ เอ่อ มีแผนการเอาไว้ว่าประมาณเนี้ย มีโปรเจกต์วางแผนเอาไว้ประมาณนี้เนี่ย อ่า ประสบความสำเร็จนะ สิ่งที่รอคอย สิ่งที่ปรารถนาคุณจะสมหวังนะ ในด้านธุรกิจและการงานของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จนะ บอกได้เลย เห็นไหม สามถ้วย เออ งานเฉลิมฉลองเรื่องยินดีข่าวดี สิ่งดีจะเกิดขึ้นแน่นอน ความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้นแน่นอนเร็วๆนี้ เร็วๆนี้คุณมีโอกาสนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ เร็วๆนี้คุณมีโอกาสได้จัดงานมงคล ได้มีงานปาร์ตี้ ได้มีงานสังสรรค์แน่นอน บอกเลยสายโสดที่รอความรักความสัมพันธ์ ส่วนใครที่ เป็นสายโสดแล้วไม่ได้รอความรักความสัมพันธ์ คุณก็จะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจและการงานนะ ส่วนใครที่บอกว่า อ่า ส่วนใครที่บอกว่าหนูมีคู่แล้วแม่ อ่า คู่คุณดีนะ คู่คุณดี คู่คุณอุปถัมภ์ คู่คุณจะนำความสุขความเจริญมาให้ เออ นะ คู่คุณจะนำเขาเรียกว่าความโชคดีมาให้ หรือคุณกำลังจะได้บางคนเนี่ยกำลังจะรับข่าวดีเรื่องการงานด้วย เออ บอกเลยใครที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย เจ็ดเหรียญจ้ะ ลงทุนอะไรไว้ ลงแรงอะไรไว้ ลงหุ้นอะไรไว้ สมหวังแน่นอน สำเร็จแน่นอน ได้แน่นอน เงิน สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา คุณลงทุนลงหุ้นลงแรงอะไรไว้ คุณจะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นๆ คุณกำลังจะได้เงิน เออ นะ คุณกำลังจะสมหวัง คุณกำลังจะสมปรารถนา ส่วนใครที่รอคอยเรื่องคู่ เรื่องความรักความสัมพันธ์ได้แน่นอนนะ เออ นะ มาแบบไม่ทัน แบบ มาแบบไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ <laughs> เออ เนาะ อุ๊ย บางคนเนี่ยกำลังจะได้อะไรแบบลับๆ จะได้อะไรแบบพิเศษพิเศษ จะได้อะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยนะ กำลังจะได้อะไรแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ กำลังจะมีคนเซอร์ไพรส์อะไรคุณหรือเปล่า ใครที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย เออเนาะ คุณกำลังจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบลับๆหรือเปล่า มาแบบรวดเร็วฉับพลันทันด่วนด้วยนะ แต่มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เนอะเนาะ เป็นเรื่องดีอ่ะ เออเนาะ อ่ะ ความทุกข์ความยากจะหมดสิ้นไปเนาะ ใครไปงานขาวดำมา อืม บางคนจะได้รับข่าวเรื่องงานขาวดำด้วยนะ อืม เนาะ บางคนน่ะกำลังจะได้รับข่าวเรื่องงานขาวดำ หรือว่าบางคนกำลังจะได้เดิน ได้รับการติดต่อสื่อสารเรื่องงานขาวดำ บางคนจะได้เดินทางไปร่วมงานขาวดำ เออ ประมาณนี้ หรือบางคนไปร่วมงานขาวดำมาแล้วด้วย เออ เนาะ บางคนเนี่ย อ่า บางคนนะเต้ยมีความรู้สึกว่า คุณกำลังจะ เอ่อ มีการสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิม อะไรประมาณเนี้ย โอ้โห The World อะ ไพ่คุณดีจังเลยอะ การต่างประเทศเด่นนะ การต่างประเทศเด่นเนาะ การติดต่อสื่อสารเด่นนะ ใครรอคนเก่าๆ ใครรอคนเดิมๆ ใครรอคนที่เคยจบกันไป ก็มีโอกาสเวียนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง มาแบบเซอร์ไพรส์อะ มาแบบไม่ทันตั้งตัว เออเนาะ มาแบบ มาแบบยังไงอะ แอบแอบซ่อนๆมาแบบนี้เหรอ มาแบบไม่ให้คุณรู้ตัวอะไรอย่างเนี้ย เออนะ มีโอกาสเกิดขึ้นนะ อ่ะ พลังงานแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นไพ่ The World เนาะงานต่างประเทศโดดเด่นเนาะ งานต่างประเทศโดดเด่นใครรอบินได้บินเออเนาะใครอยู่ต่างประเทศใครลงทุนธุรกิจต่างประเทศบ้างเออนะสำเร็จใครร่วมหุ้นในต่างประเทศร่วมหุ้นต่างชาติใครซื้อหุ้นต่างชาติเอาไว้โอ้โหหุ้นได้นะโดดเด่นเลยนะบอกเลยนะคุณจะสำเร็จนะ คุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะอ่ะเรื่องที่กังวลจะหมดสิ้นไปไม่ต้องกังวลเลยคุณกังวลเรื่องอะไรอยู่คุณรู้สึกไม่สบายใจเรื่องอะไรอยู่คุณกังวลเรื่องอะไรอยู่นะมันกำลังจะสิ้นสุดลงมันกำลังจะกลายเป็นข่าวดีอ่ะในสิ่งที่คุณกังวลในสิ่งที่คุณไม่สบายใจในสิ่งที่คุณเนี่ยอ่ารู้สึกว่าบางคนน่ะมีความไม่สบายใจบางคนมีความแบบหวาดระแวงบางคนมีความวิตกกังวล อาจจะคือ กังวลไปเรื่อยไปเปื่อยไม่สบายใจไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเนี้ยนะ เออเนาะ บอกเลยมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะอย่ากังวลข่าวดีมันกำลังจะเกิดขึ้นกับดวงของคุณแล้วนะเรื่องที่กังวลเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องที่เครียดนะเออมันจะสามารถจัดการแก้ไขได้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะไพ่หนึ่งไพ่เด็กถือถ้วยมาอัศวินเหรียญมาจ้ะกังวลเรื่องเงินอ่ะไม่ต้องกังวลการเงินจะคลี่คลายสถานการณ์การเงินการเงินจะดีขึ้นถ้าคุณกังวลเรื่องเงินถ้าคุณกังวลเรื่องความรักมีโอกาสว่าคุณจะได้เจอความรักดีๆความรักใหม่ๆเกิดขึ้นเออเนาะหรือพลังงานเก่าๆจะกลับมานะเดสเดสคือคนที่จบไปเดสคือคนที่สิ้นสุดไปเดสคือคนที่เคยตายไปจากคุณแล้ว <laughs> มีโอกาสฟื้นคืนชีพมาในชีในจังหวะชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งถ้วยเอ้ยเด็กถือถ้วยมาอืม มาแบบกระทันหันมาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบ ลับๆเรื่องที่ไม่สบายใจจะสบายใจขึ้นปัญหาที่ทำให้กังวลจะคลี่คลายจะดีขึ้นเออเนาะอ่ะพรที่ขอจะสมหวัง ไพ่อัศวินเหรียญไพ่เด็กถือถ้วย สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นความเขาเหมือนกับว่าได้จบสิ้นกับเรื่องราวบางคนเนี่ยจบแล้วจบเลยแล้วก็ได้เจอความรักใหม่ๆความรักดีๆเกิดขึ้นเออเนาะเกิดขึ้นได้นะคือว่าคือดวงอะมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละเนาะจังหวะนี้เวลานี้ไพ่ The Sun มันมานะ เต้ยบอกเลยว่าคลิปเนี้ยไพ่ The Sun เขาขึ้นน่ะคือคือมันดีอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแหละแนวโน้มทิศทางดวงอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ไปเป็นไปในทางที่ดีเออสถานการณ์จะดีขึ้นสถานความสุขจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเนี้ยเออมันจะดีขึ้นและ The Sun The World มาอย่างเนี้ยความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังมันจะเกิดขึ้นนะอ่านะถ้าคุณพร้อมจะฟังไพ่ก็อยากจะบอกกับคุณเช่นนี้ในวันนี้ในคลิปนี้โอเคนะโชคดีจ้าสวัสดีจ้า